ยู่กับครอบครัวเพื่อนใช่ค่ะก็เด็กๆเยอะแต่ก็เด็กๆทุกคนเป็นเพื่อนกันหมดใช่ค่ะแม่ก็แต่งก็ถุกระนาไปเยอะนขอบคุณค่ะก็นิดนึงนิดนึงกลัวคนลืมตอนใช้ของคุณแม่เป็นไงคะเราต้องเตรียมอะไรยังไงไปบ้างก็เตรียมปกติเป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วคือทุกครั้งที่ไปทริปก็ต้องเตรียมเหมือนช่วยน้ำใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวนี้พี่ชายเขาไม่ห้ามอะไรแล้วลูกสองแล้วจะลงอะไรก็ลงไปแล้วเขาห้ามขนาดไหนคะ แต่ก่อนไม่ค่อยชอบให้ลงอะค่ะแต่ตอนนี้เขาก็เหมือนลงอะไรก็ได้บางทีเรากไไ็ไม่ได้ไม่ได้ถามอะไรเขาเขาก็แต่ก่อนที่เข <c oughs> าชอบให้ลงคือมันต้องขนาดไไหนะม่แต่ก่อนจริงๆแล้วแต่ก่อนไม่เหมือนเขาก็ตอนเป็นแฟนกันเขาจะห่วงกว่านี้แต่ตอนนี้ลูกสองเราก็เลยลงได้หมดพี่ชาห่วงแต่ว่าลูกๆห่วงแม่ไหมคะยังนะคะสมมร์กลูกจะชมว่าแม่สวยลูกคนโตชื่นใจเลยไหมคะชื่นใจมาก ครบรบรอบปีที่คบกันแต่ว่าครบรอบครบปีที่แต่งงานแต่จริงก็คบกันมา15บ่ะใช่กะ็จริงๆที่ว่ามันใช้ใช้ความพยายามจากคุณสองฝ่ายถ้าเรามีลูกแล้วมันก็ยากขึ้นค่ะที่จะหาเวลาส่วนตัวแต่ว่าก็ยอมรับว่า ก็รักกันเหมือนเดิมนะพ่ะะเป็นนคคความช่อจริงๆแล้วอย่างที่บอกคือทุกคู่ต้องหาเวลาส่วนตัวค่ะเพราะเวลาเราไปทริปอย่างเงี้ยเราก็จะมีโมเมนต์ส่วนตัวที่แบบบางทีแบบคุยกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยช่วงที่ลูกหลับหรืออะไรเงี้ยแล้วก็หาเวลาคุยกันสองคนคิดว่ามันสำคัญที่นอกจากที่เราเป็นพ่อแม่เราต้องเป็นเหมือนแบบสามีภรรยา เปลี่ยนกันเยอะค่ะก็คนเล็กก็กำลากแบบบังน่ารักแบบขวบหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็สนุกสนานดีตอนนี้ที่บ้านแบบเสียงเตี้ยวจ้าวทุกวันต้องคอยบอกว่ี่ตโตยังไงไปทางแบบ้ำใจไม่ดูแลเลี้ยงโตจริง,รงๆเขาเขาค่อนข้างดูแลนะคะมันจะมีแค่บาองอารมณ์ที่เขาแบบมองแง่นิดตึงเขาคงเห็นว่าเราอยู่คน้องเยอะแต่ว่าคนเล็กเขายังต้องการเรามากกว่าแต่ว่าเราก็ต้องให้ความสำคัญของความรู้สึกคนโตก็จริงๆเขาค่อนข้างเหมือน,อนจะเข้าใจแต่บางทีแบบมันจะมีะแค่บาององารมณ์่ะ เพราะคุณแม่หลายคนเหมือนกันนะคะแบว่ามีอารมณ์ใช่จริจริงๆค่ะเหมือนเราต้องต้องสังเกตอาการอารมณ์เขาเยอะๆเพราะบางทีเขาอธิบายเราฟังไม่ได้บางคนมีความแบบขี่ตาใช่ไหมคะมีมีค่ะ แบบว่าห่วงของบ้างอะไรเงี้ยแต่คิดว่าโดยรวมยังถือว่าค่อนข้างดีแค่แค่แคบบว่ามันมีอะไรแปลกใหม่ขึ้นมาตั้งแต่เขามีน้ององีกไม่มีคน <c oughs> ไม่มีคนแล้วไม่ต <c oughs> <อ>้อดูค่ะทจริงอยากมีคนไหมครับหรือว่าไม่มีแล้วไม่มีแล้วค่ะอ,อยากมีด้วยอันนี้ปิดชัดเจนอันนี้คือปอดทุกไลน์ เราด้วยย้อนเราไม่มีไม่มีไม่สแบบละมันละอะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรนะค่ะอะไรนะไม่ทำมันอะไรแบบไม่มีอ๋อยังไม่ได้ทำมันค่ะแต่ก็คือถ้าเราถ้าเราคุมอยู่มันมันก็ก็ไม่ก็คือพี่บิ๊กี้คือมั่นใจนะว่าเจอก็ไม่ได้เย